ไอ้สุดนะแม็กนี่เป็น fighter เนาะ ตัวละคร
นี่และไอพอดโปรเวเลสกลางครับ ละทิ้งซึ่งเวทมนต์แล้วฮะ ให้คีร่าเป็นเวทมนต์คนเดียวพอ
ผมกำลังหาแม็กอยู่อ๋อแม็กเป็นแทง น้องแม็ก
แม็ก นี่ฮะหย่อนได้แต่ยืนในป้อมครับเอเลสยืนกดดันเลยครับ
ได้ระยะแล้วครับทิ้งได้นะครับเลนนี้แล้วก็ปล่อยไปโถมการเล่นแบบสามต่อสอง
ซื้อไปครับโอ้โหสามหนึ่งครับจะเอาจริงแล้วครับเฟกเพย์ครับแต่ว่ามีการรับ damage ปั่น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 เรียบร้อยเลยครับโอ้คิดว่าจะไหวครับกับการเจอโอเมนแต่โดนรุมสามไปหายเลยจ้ะ
อ้าวตายนะครับ
เพราะว่าเขาปั่นสู้ครับตัวเวเลส
เอาละฮะ เปิดมาได้ก่อนฮะพร้อมกันบุกแล้วก็มั่นใจครับสำหรับตัวอีเรสยืนอยู่ด้านล่างไม่น่าจะมีปัญหาครับ
เพราะจังหวะสะบัดครับ สะบัดไม่โดนโอ้โหแล้วคริสตัลเจอเอเลสยิงเรื่อยๆแล้ว
เราวิ่งเป็นแพ็คเลยฮะ แพ็คแพ็คขี้ฮะนี้ พอไปถล่มได้ก็ย้ำที่ ตรงกลางรวมถึงการไปกดดันเลนล่างต่อได้ครับ วินห้าก็ไม่ใช่ตัวที่ดัน wave ดันเลนได้เก่งอยู่แล้วด้วยฮะการเติมเกมนี้ต้องยกให้ เอ็น ที ซี นะครับถ้าในเรื่องของการเติมเลนได้เร็วกว่าตัวของคริสตัลอาจจะต้องยืนดีๆครับ
โอ้ยอากาเป้ เข้าคุมไม่ได้โจนโซนออกตลอดครับ เอ็น ที ซี เวลสี่แล้วนะฮะ
ใช่ฮะได้ง่ายกว่าจริงๆนะครับกับหน้าดาฟแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าเกมนี้มันไม่ได้ไว้แค่สองนาทีแรกครับ
หัวรัวมา จะเก็บ
เอื้อ
โอ้ยบล็อกบล็อกจะตายเอาลง skill มาจบไม่ได้ครับเฟกเพย์ แต่นี่ครับโดนเวทครับทุกหย่อมย่าเลยฮะ
เอาหนักเหมือนกันนะฮะวูคองเกมนี้มันอาจจะรวยช้าแล้วก็มันจะคิใส่ใครเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งครับ โอ้เล่นด้วยระเบียบของตัวเองฮะตัวของ KTN ครับ
หาหลอนครับ เลือก
เบ่งไป
เออเลือกตัวมาได้เปรียบครับแต่ข้างบนก็โดนหนักครับ แมทเข้ามาตัดหวังว่าเจอโอเมนครับแต่มันไม่ใช่ครับ
โอ้โห แรงมาก นี่ฟิกไปยัดตายเลยนะครับ
เอเลส ใช่ครับเอเลสนี่นี่รอจังหวะ flicker แล้วจับเบคเพย์ก่อนแล้วโทนี่ และกระโดดใส่ปุ้งป้างครับในขณะที่คริสตัลกำลัง warp อยู่โอ้และเอเลสหลบไปได้แต่มีแม็กเข้ามาพุ่งใส่เต็มที่ครับอัดเต็มกำแพงครับแม้ตัวเองจะตายแต่คุ้มค่าที่ฆ่ายอน
แม็ก โอ้โห มานู่นนะฮะตั้งแต่ดอนเมืองฮะยิงยาวรัชดาเลยฮะโถมสุดมาในระยะตรงนี้ โอ้เกี่ยวไม่โดนฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนตัวครับอาคาเป้และไอป๊อปโปมาจะดึงครับด้วยเวนอม เชียว
ต้องข่มใส่กันบ้างครับ
อุ้ย แล้ววับช้าครับเอเลส
ไม่ได้วาร์ปครับ โดน โดน cancel นะ
ดีไม่ตาย
<laughs> โหดูเลือดนะฮะฝั่งตรงข้ามมาเป็นตัวของ Holy Thunder ด้วยครับ เมื่อกี้ถือว่า Earth Shatter โซนมาค่อนข้างสวยนะครับทำให้ตัวอีเลสต้องจ่าย flicker เลยอีเลสเกมนี้ไม่ใช้ตัวของ Holy Thunder เอามาเป็นอาชิมี่ก็เน้นในเรื่องของช่วงท้ายเกมด้วย เพราะน่าจะมั่นใจว่ายอนน่าจะหยิบมาเหมือนกันครับ
เนี่ยทำอะไรก็ต้องรีบทำใส่ยอนก่อนห้าทียอนจะมีแข็งไว้หลบหนึ่งจังหวะนะฮะแต่ตอนนี้ก๊อตพีพีกำลังจะโดนลุมครับจากตัวหมูพีครับแล้วมีพยายามจะปั่นกดอันติครับแล้วพยายามจะยื้อแต่เขาปั่นสวนเหมือนเดิมภาพเดิมโดนลุมสามเก็บไปฮะ
เป็นโอเมนเกมนี้กดมีหน้ามาสวน แต่ว่าเขาโยกเป็น support ครับ
ครับผม
สุดท้ายไม่ได้เล่นกันเขาพาเพื่อนมารุมอีกสาม หัวจะปวดนะครับโดนแบบนี้
นี่ครับเวลตามหนึ่งเวลอย่างเห็นได้ชัดครับและเงินนำไปเรื่อยๆแล้วครับเอเลส ห้าร้อยแล้ว
แม
เปิดลิฟต์อ่อฟเลยครับ เอ็น ที เอ็น ซี และล็อกแล้วด้วย เอาล็อกแต่มันยังไม่ได้ไปไปเลยครับประกอบล่างโหยโหย
นี่ ยก ยกล้อมาแล้ว
ปักปักปักเรียบร้อยครับหนึ่งตัวคาไตซึมลงมาจังหวะนี้ครับพยายามจะสวนครับและลิงเข้าไปคีไปแต่โทนี่ไม่ตายครับอึดจริงๆ
อุ้ยอุ้ย คือ เอ็น ที ซี นี่มาไม่ได้มาแค่ ที่ทำเครื่องมาหรือทำจังหวะมา execute ด้วย
อ่า
<laughs> โอ้โหคือกะเอาตายเลยฮะคริสตัลในเกมนี้เพราะว่ายอนมันพังงาดกันมาหลายเกมนะ สุดท้ายพอมีตัวมาจับตายก็ ถือว่าชุดเดียวอยู่ครับ
คามิกาเซ่มาเลยอะ
ยังไงฮะ
อานาก้า
<laughs>
เออ
พี่วินนี่คามิกาเซ่ด้วยนะ
ทันอยู่ทันอยู่
โอ้ยต้องทันเลยฮะ ตอนนี้ก็น่าจะห้าสิบกว่าแล้วพี่วิน
โอ้ย
<laughs>
ไม่ถึงยังวัยรุ่นอยู่
เออ ยังไม่เลขสี่
แต่ก็ใกล้แล้ว
<laughs> โอ้โห objective ทุกอย่างครับพี่วิน ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Abyssal Dragon Dark Slayer ได้ไปหมดเลยฮะ ได้คุม wave Vanguard แล้วก็เลนล่างนี่คือทำอะไรพี่โจ๊กไม่ได้นะ
ครับผม
พี่โจ๊กนี่มากับเพื่อนของเพื่อนแล้วแม็กตอนนี้ต้องนับ cooldown กันนะครับ cooldown ใกล้จะมาแล้วล่ะครับ
ใช่
รอ execute ด้วยครับ แล้วก็ cooldown น่าจะวนกลับมารอเล่นพอดีแล้วรูดป้อมฟรีๆแบบนี้น่าจะแตกนะครับ
ถูกครับไม่มีใครมาหยุดยั้งหมูพีเอ้ยจะเล่นกับเขาครับแต่ว่าการเวทยังไม่มี
จุดๆๆโอ้ย
เอ็น ที ซี มาด้วย
กลายเป็นตัวของมีหน้าที่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยฮะ สุดท้ายจะไปเติมก็ไม่ได้เพราะทิ้งเลนทีแตกแน่ๆฮะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้แม็กพร้อมแล้วฮะ น้ำมันเต็มถัง
แล้วจุด
น้ำมันเต็มถังล็อกลิง
จุดพลุแล้วไปล็อกลิงอ่าเบรก จังหวะนี้มีติดเบรก เอาแล้วครับยอนบอกว่าจังหวะนี้แหละครับ โอ้แต่ข้างบนเขาดันเข้ามาครับ
ป้อมมันช็อตป้อมมันช็อต
ไปครับ
เดี๋ยวต้องรอนับ cooldown แม็กกันอีกทีหนึ่งนะว่า
โอ้ยและยอนยอนพยายามจะวิ่งหนีอย่างสุดระยะครับ ต้องยอมก่อน
อ่ะ มาเป็น Mantle of Ra เกมนี้แล้วก็ขึ้น item ลด cooldown มาแล้วด้วยนะครับ เอ็น ที เอ็น ซี Mantle of Ra ค่อนข้างแรงขึ้นนะหลังจากที่ปรับมาด้วยครับ มี damage เวทด้วยนะครับ แต่ creep ป่าเองก็โดนแรงอีกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
รวยครับตอนนี้ เอ็น ที ซี รวยมากครับ
ผมกำลังรอดู cooldown อยู่ครับแม็กโหลดเซตกี่วิ
รอแค่จุดเขียวฮะ
ใช่ใช่ครับ เมื่อกี้ใช้ไปตอน ศูนย์หกจุดศูนย์เก้า นะครับ โอ้ย ห้าสิบวิครับพี่วิน มีใช้ครั้งหนึ่งพอพร้อมๆกับตัวของ เอ็กซ์ คิว ที่มันจะวนกลับมาใกล้ๆกันพอดีเลยครับ
เอาแล้วต้องเสียติหนีเลยครับอากาเป้
อ่าสิบวินาทีครับ ตอนนี้มีของที่ใช้ครับคิดว่าอาจจะต้องระวังดีๆฮะ แล้ว tower ด้านบนนี่ปล่อยแล้วครับ เล่นกันอยู่ด้านล่าง
จุดพุหรือยัง
เหมือนจะเริ่มทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของ goldcity esport
รวมตัวยื้อเลยฮะรวมตัวยื้อ
การเงินโดนไปหนักมากครับ
เกมนี้เดินลำบากครับ
ใช่ครับ กลายเป็นว่าคือดับมาเพื่อชนะในเลนยังไม่พอมันได้เยอะมากกว่านั้นอีกครับ ได้ในเรื่องของพื้นที่ได้ในเรื่องของ Objective แล้วตรงกลางเนี่ยใครจะเป็น mage ก็ได้ เพราะไอบอสโปเนี่ยวิ่งไปทั่วแล้วครับ
เงินตามทุกตำแหน่ง
เงินสี่พันครับ
ตำแหน่งละพันเลยฮะ เหลือเพียงแค่ป๊อกป๊อกเลยครับต้องสร้างปาฏิหาริย์ในการหนึ่งโบร
ใช่ฮะลด cooldown เต็มที่ฮะไอบอสโป
ด้านขวาครับจะเอาไอป๊อตโปกด flicker หลบครับ และไปหามังกร ที่จะเป็นมังกรตัวแรกของ Goldcity Esport หรือเปล่าแต่เปิดมาอีกแล้ว
เอ้
ประกอบร่างไหมประกอบร่างไหมเนี่ยเล็งที่ลิงอยู่แต่ยังไม่มา
ย เล็งแล้วครับ
เล็งแล้วครับไปที่ยอนยอนยอนโหโยฮิวแต่ว่าหยุดไปแล้วฮะ
cancel ไปฮะ เมื่อกี้ถ้ายกล้อเข้ามาเนี่ย สเตอร์อาจจะหลุดได้ฮะ
ไม่ทำท่าจะปิดแล้วอะ โอ้โหซิตี้เกมนี้โดนหนักครับ เค เอฟ ซี Talon เรียกว่าตั้งแผนมารับมือหย่อนได้ดีมาก
ขอเอาคืนบ้างครับ เพราะตั้งแต่เห็นมานี่คือเกมแรกนะครับ ที่ Talon ได้เปรียบในการเจอกับ Goldcity Esport ครับ
โดนย้ำๆมาตลอด
ยอนศูนย์สองศูนย์นะ เกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายแน่นอนนะ เพราะจังหวะแม็กลิฟออฟเข้ามาคือ skill มันค่อนข้างแรงอะที่มันจะจ่ายไปหลายๆ skill อะ
แต่ตอนนี้ยอนสองชิ้นนะ แต่ยังยื้อป้อมตรงกลางได้ดีอยู่ ยอมเสียเลนข้ามไปเรื่อยครับแล้วเวนการ์ดบุกมาแล้ว อาคาเป้นี่ ยืนเป็นจุดสังเกตการณ์อย่างเดียวครับไปหือไปอือเขาไม่ได้ฮะ
แล้วโทนี่ก็ฟาร์มเป็นตัวหลักได้อีกด้วยนะครับ แบบมาเป็นตัวตัดเลือดนะครับ เกมนี้ Curse of Death
ได้ดูของเอเลสสิครับ นี่ไงเข้ามาคิติคอลเก็บเอเลสได้ครับหนึ่งตัวโอ้แลกกับตัวคริสตัลเหมือนกัน
เออ แต่ยอนตายแล้วครับ
ยอนสิ้นครับแล้วมาจุดพลุตรงนี้ครับพยายามจะลุมสี่ข้างหลังหมูพีมาพยายามจะเลือกครับแล้วเก็บป๊อกป๊อกสวนขึ้นกลับมาได้หมูพีเข้ามากลางวงครับเลือกจ่ายใช้สอยนะและโทนี่มาจับเสร็จมากครับแต่ว่ามันคือในป้อมครับก็เลยบุกต่อลำบากครับแต่โทนี่พยายามจะฝืนตีต่อแต่ข้างบนคีบเข้าแล้วหมูพีบอกว่ามาแล้วครับไม่มีใครกันผมไปแน่นะและอากาเป้เบ่งเบ่งครับแล้วกระโดดสไลด์ไปครับแต่ดูครับหมูพีไม่สนใจแงบแงบแงบแต่มีก๊อตพีพีมาต้องสนใจครับถอยก่อน
โอ้โหเพื่อนมา โอ้โห เจอพลังกล้ามเนื้อก็จริงแต่ว่าสองกล้ามเนื้อที่ไม่มีตัว damage เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยฮะโดนลูด tower ฟรีไปแล้วก็โทนี่มาได้ tower ตรงกลางฮะโอ้เมื่อกี้เราจะเห็นเลยว่ามาเป็นร่างโคลนเลยนะฮะที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างนึงอะกระเด้งกระเด้งมาแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะหายเลยฮะอีเลส
ครับผม อ่า เป็นกล่องเป็นกล่องมา
ใช่ใช่น่ารักมากนะตอนวิ่งมา โอ้เกมคู่นี้มันไม่ง่ายจริงฮะ
ดูเดือดดูเดือด
เข้มข้นนะพี่
เออแม้ว่าโกซิตี้จะเสียเปรียบหนักมากๆนะ แต่ก็จะมีจังหวะหืออือกลับมาตรงนี้แหละ
ห้าพันนะพี่วินการเงินตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงมากๆฮะ
ครับ นี้ยอนไม่ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ไม่ไม่ได้ยิงแน่นอนนะแค่เวนอมก็จะตายอยู่แล้วฮะแถมเจอแม็กอีกฮะ
ครับผม
skill หนึ่งอะครับค่อนข้างดีฮะจังหวะที่ตีต่อแม็กได้ speed
ได้โฮลี่ดากอนไปอีกครับอุ้ยตอนไปสิบนาที แล้วดูของโจ๊กเกอร์ดิฮะ จรวดมานี่ทะลุถึงยอน โดนอิลูเมียมีเกือบครึ่งหลอดแน่ๆ
น่าจะเกือบหายเลยฮะ พยายามยิงใส่เรื่อยๆฮะอีเลนเองมีบทเรียนกับช็อตเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเจอซ้ำสองจากทางฝั่งของป๊อกป๊อกหรือเปล่า
นี่ ไม่ไม่ดันคีบครับรอดันสามทางรอรอเห็นยอนก่อนครับ
ตอนนี้ฟีด creep กันไว้ครับพยายามที่จะ รอ cooldown กับ timing ในรอ การเล่นกับตัวของ Dark Slayer ด้วยครับที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกประมาณสักสิบกว่าวิตรงนี้
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าดันไปแล้ว เหมือนเอาตังไปให้เขาครับก็เลยจะดักฆ่าครับ
จริงฮะ ถือว่าฉลาดเลยนะในการ freeze creep ทิ้งไว้ครับ
นี่ครับโอ้ย ไม่ยอมดันแล้วไปอยู่ในโซนพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
Shadow Clone นะ skill นั้น เดือดจัด
ชาโดโคน
<laughs> โอ้โห
เป็นกล่องเป็นกล่องแอบพรางไงพรางกล่อง
ยิงเช็คไปเรื่อยๆฮะเอาตรงเอาตังไว้นะ
แหมถ้ามีช็อตแบบยอนยิงแย่ง buff ได้ทีหนึ่งนี่ฮือฮาเลยนะ
โอ้ damage แทบจะไม่มี
นี่คาติซึมมาเช็คแล้ว
เมื่อกี้พยายามจะจุกหลบแบบเฟี้ยวๆฮะอีเลส
ครับ
อ่ะพอ freeze creep เสร็จก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ creep ไปหาฝั่งเขาประมาณแค่สอง wave แต่ว่าตัวเองได้ objective สำคัญในการคุมเกมนี้ต่อฮะสิบสองนาทีของเกม อาจจะยาวก็ได้ครับอาจจะสั้นก็ได้
เกมนี้ ถ้าฝั่ง KFC Talon ได้ ออสเตรเลียมาที่แทบจะปิดเกมฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ ตัวของ Goldcity Esport ครับอืมนี่ไงพันผ่าน
โอ้ย เต็มเม่งอ่ะสองข้อเมื่อกี้น่าจะหลายร้อยอยู่ครับ แล้วแม็ก ใช้ wave ได้ดีกว่าครับเพราะว่าตัวละครที่เล่นมาเป็น global map อยู่แล้วฮะไปตอนไหนจุดตรงไหนก็ถึงเวลาครับ
โอ้
นอกจากว่าตัวของคนที่ล็อกไปจะตายก่อน
โอกาสที่ Goldcity Esport จะชนะนี่เกมนี้มีน้อยมากฮะ
ไม่ได้มังกรเลยครับไม่ได้ป้อมเลยด้วยซ้ำไปฮะเนี่ยน่ารักมากเป็นกล่อง
กล่องดุกจิกดุกจิกครับ ถ้าจะชนะได้คือต้องเป็นจังหวะหน้าบ้านแล้วตัว เค เอฟ ซี Talon โหมจนลึกไปอ่ะและยอนได้ฟรีรูดรัวโอ้แล้วดูแค่ดึงลิงลิงจะตายอยู่แล้วครับและยอนรูดมายอนรูดมาเอาเว้ยอ่ะมีลุ้นนะแต่ตอนนี้ก็พีพีต้องทนไว้ก่อนครับและอากาเป้กระโดดเข้าไปกลางวงโดนลุมสามสี่ครับห้าสองกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไหวอยู่
พวกนี้โดนตัดเลือดโดนอะไรไปโอ้ยแฟก
อุ้ย เอ้ยจะช็อตมาครับเมื่อกี้ลิฟออฟแต่ไม่ถึงยอน
แต่ได้ดัน wave ล่างมาต่อกับตัวของแวนการ์ดนะฮะส่วน wave กลางก็มาด้านบนหมูพีไปรูดฟรีป่ะครับโอ้น่าจะไม่กล้าไปอ่ะมีโอกาสตายได้ไปเอา tower ตรงกลางดีกว่าฮะเอาชัวร์เพื่อที่จะใช้จังหวะการเล่นแบบ fight ห้าห้าต่อ
ปึ๊บ
ยอนบอกพร้อมลุย
เริ่ม เริ่มขยับเริ่มขยับครับจังหวะที่เขาถอยกลับ
หาจุดพลิกเกมของตัวเองอยู่ว่าควรที่จะเล่นจุดไหนที่มันได้เปรียบจริงๆถ้าโดนเซตแบบนี้อีกเรื่อยๆมันก็ จะเล่นยากครับสุดท้ายเขาก็จะ feed creep แล้วก็มาเซตเอา objective มากดดันทางฝั่งของ Gold City เรื่อยๆครับ
นี่ไงแล้วดูยอนครับ ยอนยังไม่ได้ใช้ Arctic Orb เลยนะ
อย่างฮะส่วนใหญ่ตายก่อน
อืมฟอเรสฟอเรสอะไรนะ Mark of Frost ดิเออ
ไป มาเออมา ออฟฟอร์ด
Mark of Frost โอ้ยแล้วจะขึ้นชิ้นต่อไปครับ มาเป็น
น่าจะเป็นเกาะไตเกิดครับพี่
ใช่อ่ะเกาะเกิดเลยครับ
เกาะเกิดเสร็จสับ ของได้ต่อครับ เกมนี้ลุ้นนะครับแฟนๆของ KFC Talon
ใช่ครับรวมถึงโคซิตี้ด้วย
ที่ โอ้โห จากตัว Z ถึงตัว L อ่ะ
ผ่านผ่านนี่แค่ผ่านผ่าน นี่เล่นก็ยิงไปครับว่ามีเสียงไหมยิงไปมีเสียงเปล่า
ตามหนักครับในทุกๆ wave เลย
ถ้าจะเอา ก็ไปไกลไม่ได้นะครับทารอน
อื
อุ้ยหน้าไปรับจรวด
มแล้ว หน้าไปโดนอยู่สองคนนะ
นี่ครับแล้วเขาไม่ดันคีปเข้าอะ
กาคีปดีมากครับ
ไปครับวัดกันที่ God Slayer แล้วฮะใครได้ชนะเลยครับเกมนี้
เนี่ยดันแล้วครับปล่อย wave แล้วแล้วก็ไปที่ก่อนแล้ว
ปล่อยของ
อีเลสขึ้นมาเป็นตัวของ
เฮ้ยแล้วข้างบน
เดซิเกอร์นะครับ
เฮ้ยข้างบน
wave ถึงปะ
รถรถตีบ้านนั่นน่ะป้อมแตกแล้วน่ะ
ใช่ใช่
โอ้บีบแล้วบีบครับบีบหัวใจกดครับคาตายซึมมาตรงนี้ครับเลือกที่จะแยกออกมาไอบอสโปโดนรูดอยู่ครับและโดนรูดไปครับไอบอสโปยังถอยกลับได้ครับแล้วเข้าไปโซนด้านหลัง
โอ้ย เกี่ยวตัวตัวหลังอะโดนเฟกเลย
ครับเฟกเพมาสกิลใส่โบงใส่ยอนครับรูดมาตรงนี้ครับยอนยังมีเลือดอยู่ครับแล้วดูครับยอนยังยิงยอนยังยิงยอนยังรัวนะแต่ว่ายอนตายเรียบร้อยครับหมดนะฮะโอ้ไม่มีเกิดครับเสียไปครับหนักหน่วงและเหลือเพียงแค่ก๊อตพีพีกับตัวของป๊อปป๊อกครับและลุมสี่ไปเก็บก๊อตพีพีเก็บทั้งทีมและมาจนได้แต้มนี้ของ
โอ้หายอะ
KFC Talon ครับแม้ว่าจะยากเย็นถึงเกมห้าแต่เขาทำได้ครับนี่คือ KFC Talon
โอ้โหคาตาลิซึมนี่มันเปิดเหมือนจะมีความหวัง